ตัวท็อปปรับราคาลงมาอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 71,000เท่านั้นเองนะคะ ที่เปิดสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ สามารถพับเบาะลงได้เรียบร้อยภายในนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัวท็อปแบบนี้ ติดสลูปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยติดแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าของเขา ระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ มองหาตัวท็อปรถ SUV คันนี้ห้ามพลาดสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ PFC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะพี่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรา ศูนย์รวมรถมือ2ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 กว่าคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะ มีรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ พร้อมใช้งานสาย Honda บอกเลยว่าห้ามพลาดเลขไมล์เพียงแค่ 71,000เท่านั้นเอง คันนี้ปรับราคาลงมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ สีเทาดำรุ่นนี้หายากนะคะ ใครที่มองหา SUV ตัวท็อปนะคะ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็น Honda CR-V 2.4 EL ตัว Minor Change ปี 2021 899,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆมาให้เลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์ Honda ไฟหน้า Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้าของเขาจะได้เป็นตัว Minor Change มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีเทาดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้านะคะ ยางตัวนี้นะคะได้ยางปี 2023 แม็กรมดำแม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานเป็นยางเดนลอปนะคะ คุณลูกค้ายางใหม่ๆกันเลยทีเดียว ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวเซ็ตเบาะตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วย ปุ่ม push start มีมาให้พร้อมเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สติกเกอร์มอกยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆ แล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้นะคะ ตัวท็อปแบบนี้เขามีสันรูปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ กับคุณลูกค้ามากขึ้นนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้ยางมาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 71,000 ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีลำโพงด้านข้างมาให้ครบเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้เป็นจอ Android แท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าครบเลย เกียร์ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่มองหาตัวท็อปไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าอยากได้รถครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยวคันนี้ห้ามพลาด มีตัวควบคุมของตัว สลูปมาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ กับราคาอยู่ที่ 899,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 กันไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ มาพร้อมกับลำโพง ด้านข้างให้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลย มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อย ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้ได้นอนนะคะ สามารถพับเบาะลงไปได้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าเพิ่มความ เขาเรียกว่าเพิ่มความกว้างขวางให้กับคุณลูกค้าติดแอร์รอบคันติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2022 แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นยางเดนลอปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยคันนี้ได้เป็นขับสีมาให้ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกไร้ฝ้านะคะปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งาน นะสามารถพับเบาะได้ทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านหลังให้มีไฟส่องสินค้าให้ด้วย ตัวน็อตไม่ขยับออกจากที่ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครสนใจรุ่นนี้ตัวท็อปบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลัง ยางปี 2023 แม็กลมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบ 18 มาให้กับคุณลูกค้าได้เป็นยางดันลอปมาให้ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย เมื่อจับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมีตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ติดแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ โครงสร้างคมสันตัวรถของเขาเดิมแผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อต คู่มือต่างๆ ก็มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ที่พิงชอบแล้วก็ที่น่าสนใจ 1 คือเลขไมล์น้อย 2 เขาติดซันรูฟมาให้ 3 ตัวนี้เขาปรับราคาลงมาเลย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย รถคันนี้โครงสร้างเดิมรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับ Honda CR-V 2.4E 2.4 EL ปี 2021 นะคะ กับราคาอยู่ที่ 899,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียว โครงสร้างตัวรถรับประกันตรวจรถให้ 274 รายการ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย สังเกตได้จากตัวน็อต รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลย ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน จุดแต้มสีต่างๆ หม้อน้ำชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2004 ภายในห้องเครื่องปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อย จุดตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ฝากระโปรงแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีกอไม้มีเล่มทุกคันนะคะ จุดแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย รถของเรารับประกันไม่มีการชนแน่นอนนะคะ warranty หลังการขายให้ 30 วัน มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีนะคะ warranty การตรวจรถให้อีก 274 รายการเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV 7 ที่นั่งไว้ใช้งานตัวท็อป ตัว Minor Change พีแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda CR-V 2.4 EL ตัวท็อปได้เป็นขับ 4 ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 71,000 เท่านั้นเอง กับราคาอยู่ที่ 899,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยได้เป็นสีเทาสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ ติดซันรูฟ option จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้าส่งรถสไลด์ให้ปริมณฑลภายใน กรุงเทพหรือภายในชลบุรีให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยในส่วนของไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้าส่งรถสไลด์ให้ตามระยะทางนะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 มีรถให้เลือกมากกว่า 200 กว่าคันกันแน่นอนโชว์รูมของเราคือแบบใหญ่มากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่หารถใช้งานรถมือสองไว้สักคันแนะนำที่บริษัทเพชรยนต์อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ